สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ กี้กำลังจะบอกว่าวันนี้นะคะกี้กลับมาที่วัดกุฎีดาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือ มีเรื่องจะสารภาพนะคะ <laughs> คือจริงๆเมื่อวานนี้เราทำคลิปไปเสร็จหมดแล้วล่ะนะคะเราทำในทุกๆจุดหมดแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าในส่วนของพระอุโบสถเนี่ย คือกี้อ่ะ พูดผิดหลายคำอ่ะนะคะ พูดผิดหลายคำก็อย่างที่บอกนะคะ คือเราทำเนี่ยเราก็แบบ sincere นะคะเราอยากให้มันดู real ด้วย แล้วเราก็อยากให้แบบ มันมีความจริงใจอยู่นั้นจริงๆอ่ะนะคะ คือผิดก็ว่ากันไปตามผิดนั่นแหละนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะตัดต่อก็ได้นะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันตัดต่อมันก็จะดูเสียอรรถรสในการดูไปนะคะ เพราะเวลาถ่ายเนี่ยส่วนใหญ่กี้จะถ่ายแบบยาวๆเลยนะคะ จะสังเกตว่ากี้จะไม่เคยตัดต่อตรงไหนเลยนะคะ ถ้ามันไม่แบบ ถ้ามันไม่ไอ้นี่จริง ๆ ก็จะไม่ตัดนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็โอเคแหละนะคะ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานเนี้ยเราอะตั้งใจว่าเราจะมาถ่ายที่วัดมเหยง พามาเที่ยวที่วัดมเหยง ทีนี้ว่าด้วยความโลภมากนะคะ ก็เลยมาวัดกุฎีดาวด้วยอย่างที่บอกว่าบางครั้งเวลาที่เราทำอะไรที่มันมากเกินไป มันก็จะได้แต่ปริมาณแต่คุณภาพมันไม่ได้ ก็นี่แหละค่ะ เป็นการสมน้ำหน้าตัวเองนะคะ เลยต้องมาถ่ายซ่อมนะคะ อย่างที่กี้เคยพูดเสมอๆว่า เวลากี้ไปถ่ายคลิปต่างๆอะนะคือมันไม่บางอันเนี่ยมันก็ถ่ายครั้งเดียวจบ ที่มันถ่ายครั้งเดียวจบเพราะอะไรหนึ่งข้อมูลเรามีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วเราก็ไป survey ในสถานที่นั้นๆมาไม่รู้กี่รอบแต่กี่รอบ กว่าที่จะออกมาเป็นคลิปให้ทุกคนได้เห็น หลายคนอาจจะบอกโอ้โหแบบทำไมถึงแบบนู่นนี่นั่น <laughs> อยากจะบอกว่ากว่าจะออกมาเป็นคลิปแต่ละคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะ มันไม่ได้ง่ายเพราะว่ากี้ทำงานคนเดียวนะคะ อย่างที่บอกว่ากี้ทำงานคนเดียวถ่ายเองหาข้อมูลเอง survey เองทำทุกสิ่งทุกอย่างเองนะคะ เราไม่มีคนช่วยเรา ดังนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะที่แบบบางทีอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีจุดบางจุดที่มันมีผิดพลาดบ้างเล็กน้อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราพยายามที่จะแบบ ให้มันน้อยที่สุด แต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นในเรื่องที่มันผิดแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนเนี่ยถ่ายซ่อมสถานเดียวค่ะ ไกลแค่ไหนก็ต้องไปถ่ายซ่อม แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปไกลนะ <laughs> กี้จะไม่ค่อยถ่ายซ่อมหรอก เราจะตั้งใจไปอย่างดี เพราะว่าเรารู้ไงแบบนิสัยเสียไงคือถ้ามันไปไกลเราจะรู้ว่าต้องเดินทางใช่ไหมแต่ว่าอยุธยาเนี่ยมันเป็นบ้านเรา มันมาเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆไม่ควรนะไม่ควร เราควรจะ มีความเตรียมพร้อมมาอย่างที่บอกนะคะ อย่างที่บอกว่าบางทีอะ ประวัติบางอย่างอะกี้อ่านเลยนะคะ ถ้าอันไหนกี้ไม่มั่นใจกี้อ่านเลยเนี่ยลมมันเริ่มมานะโอ้ทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงเลย ตอนนี้กี้ยืนอยู่บนบริเวณเจดีย์ประธานที่วัดกุฎีดาว เมื่อวานน่ะตอนที่เรามาน่ะกี้นั่งได้ไหมเพราะถ้านั่งอ่ะลมมันจะไม่แรงไง เนี่ยคือถ้าเรานั่งใช่ไหมลมมันจะพัดอยู่ข้างบนเราใช่ไหมจะไม่ค่อยเท่าไหร่ คือกำลังจะบอกว่าเมื่อวานเนี้ยกี้มาที่เนี่ยรอบหนึ่งแล้วนะคะ แล้วเราก็พาทุกคนเดินในทั่วในบริเวณนี้หมดแล้ว แต่ว่าในมุมนึงอย่างที่บอกว่าในส่วนของพระอุโบสถเนี่ยมันมี detail แล้วก็มันมีเรื่องอะไรที่ คือกี้ไม่อยากให้มันเกิดความผิดพลาดที่เราทำไปให้ทุกคนได้เห็นไงดังนั้นก็เลยวันนี้ต้องมาถ่ายซ่อมนะคะคือไปนั่งรีเช็คหลายรอบแล้วว่าไม่มีทางลงได้หรอกนะคะแล้วก็ มันลงไม่ได้แน่ๆก็เลยมาถ่ายซ่อมดีกว่าเพราะฉะนั้นนะคะชุดวันนี้นะคะกับชุดในตอนที่1กับตอนที่2จะไม่เหมือนกันถึงได้บอกว่ามันคือความเรียวจริงๆนะคะซึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ใส่ชุดเมื่อวานล่ะจะได้ดูเหมือนถ่ายวันเดียวกันบอกก็ไม่เห็นจำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยอะนะคะผิดก็ว่าไปตามผิดไงอย่างที่กี้บอกว่ากี้ไม่ได้มาอยู่แล้วนะคะผิดก็คือว่าไปตามผิดนั่นแหละก็มันลงไม่ได้จริงๆอ่ะมันก็ต้องมาถ่ายใหม่นะคะ คือตอนนี้กี้เดินขึ้นมาบนในส่วนของเจดีย์ประธานอย่างที่บอกว่าทุกคนเห็นไหมว่ายอดมันหัก ยอดอ่ะมันไม่มีเพราะว่ายอดมันตกลงไปทางด้าน คือมันหักลงไปอยู่ทางด้านไปทางหน้าทางเข้าวัดอะค่ะมันจะอยู่ทางฝั่งกันเนี้ยเนี่ยอยู่ทางเนี้ย แล้วก็ตรงที่กี้นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะคะเนี่ยกี้นั่งอยู่ข้างๆด้านหลังมันเป็นเจดีย์ประธานนั่นแหละพอยอดมันหักไปเมื่อตอน100 กว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่า มันก็หักไปตามกาลเวลานะถึงมันมีข้อมูลบอกว่าอะไรนะ ก่อนหน้านี้ที่มันมีเรื่องมีราวมีข่าวดราม่ากันขึ้นมาว่าอะไรใครมายิงอะไรไม่ใช่นะคือมันหักลงมาเองตามกาลเวลาเพราะวัดนี้นานมากแล้วเก่าแล้วนะคะสร้างตั้งแต่คือจริงๆแล้วสร้างมานานแล้วนะแล้วเหมือนมีการมาทำบนรากฐานเดิมนะแล้วก็หลักๆเนี่ย ในข้อมูลช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาบอกว่าสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์นะคะแล้วก็ พอมายุคของสมเด็จพระเจ้าท้ายสระ นะคะท่านก็มาบูรณะซ่อมแซมใหญ่โดยตอนที่ท่านมาบูรณะซ่อมแซมใหญ่นะท่านก็มีการสร้างพระตำหนักขึ้นมาหลังหนึ่งที่ว่ากำมะเลียนก็คือตรงจุดนี้นะคะ เห็นไหมนั่นนะคะที่อยู่ทางด้านหน้าขวามือเราอ่ะ อันนั้นนะคือพระตำหนักกำมะเลียนนะคะซึ่งตอนที่เขาช่วงที่ท่านมาบูรณะซ่อมแซมวัดนี้ใหม่หมดเนี่ยมาอยู่ที่นี่ 3-4 เดือนเลยนะคะ ในช่วงปีพ.ศ. 2200เท่าไหร่นะ54นะคะแล้วก็ในยุคนั้นก็คือ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นมหาอุปราช บางประวัติเนี่ย เขาจะเขียนว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเป็นผู้บูรณะซ่อมแซมวัดนี้ก็ไม่ผิดนะจริงๆถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดหรอกแต่เพียงแค่ว่ามันคงเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันอะพอสมเด็จพระเจ้าท้ายสระท่านสวรรคตใช่ไหมสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ขึ้นแทนซึ่งกี้ว่ามันก็น่าจะเป็นช่วงปีไล่ๆกันไม่ไกลก็ถามว่ามันผิดถึงขนาดว่าให้อภัยไม่ได้เลยไหมมันก็ไม่นะเพราะจริงๆท่านก็เป็นคนทำจริงๆแหละแต่เพียงแค่ว่าในเวลานั้นท่านดำรงตำแหน่งวังหน้านะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเจดีย์นี้นะย้ำอีกครั้งนะคะยอดเนี่ยมันหักไปเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะคะทางกรมศิลป์เขามีข้อมูลอยู่นะคะว่ามันหักลงมาเพราะได้เหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่บอกว่า บางทีข้อมูลอะไรพวกนี้ เราก็ต้องสืบค้นสืบหาดีๆเหมือนกันนะคะตอนนี้กี้เดินอยู่ในบริเวณเขาเรียกว่าบนฐานประทักษิณที่อยู่รอบๆเจดีย์นะคะอย่างที่กี้บอกว่า จากชั้นล่างเนี่ยใช่ไหมคะชั้นล่างเมื่อกี้เราเดินขึ้นมาข้างบนแล้วใช่ไหมในบริเวณที่เราเดินที่กี้เดินอยู่ตอนนี้กี้เดินรอบเจดีย์เลยนะ เจดีย์เป็นทรงระฆังนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นเจดีย์ลาย ล้อมรอบเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมมีล้อมรอบอยู่8อันรอบเจดีย์อันเนี้ย ที่เดินอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าฐานประทักษิณนะคะฐานประทักษิณก็คือบริเวณเนี่ยค่ะตรงนี้ทั้งหมดเลยฐานประทักษิณ นะคะ ศัพท์พวกนี้นะคะก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะอย่างที่บอกกี้ก็ มาเรียนรู้ใหม่ๆพร้อมๆทุกคนนั่นแหละ ด้านหลังนี่นะคะนี่พอมาเดินมาทางด้านฝั่งกันนี้เห็นไหมคะอันนี้ เหลือแต่ฐานแล้วนะคะเจดีย์ลายเห็นปะ มันก็ ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะอันนั้นในส่วนของพระวิหารเราไปมาแล้วเมื่อตอนที่2นะคะทุกคนก็ เดี๋ยววันนี้ก็คือก็จะลงต่อเนื่องกันนะคะวันนี้คิดว่าน่าจะได้อีก2ตอนก็คือตอนนี้เป็นตอนที่3กับตอนที่4เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปพระอุโบสถกันนะคะพอดีตอนนี้มีคนขึ้นมาในส่วนของพระอุโบสถเขาเข้ามากราบไหว้นมัสการ ขุนผาดกันอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็เลย ปล่อยให้เขาเดินกันไปก่อน นี่ไงคะที่กี้บอกว่ายอดเจดีย์ที่มันหักลงมาเห็นปะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม กี้ขออนุญาตใช้กล้องหน้านะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอยากพูดกับทุกคนไปด้วยนะคะ เนี่ยอันนี้คือเจดีย์ ที่มันหักลงมาจากข้างบน นั่นนะคะ นั่นนะ หักลงมาตรงนี้เห็นไหมคะ นี่คือเจดีย์นะคะ ก็ เขามีไม้ประค้ำยันด้วยเนาะ ไม้ประค้ำยันอยู่ตรงนั้นด้วยเห็นปะเห็นปะทุกคนเห็นปะ นะคะเจดีย์ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากเลยอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินไป เรื่อยๆนะคะแล้วก็ เดี๋ยว เราไปตรงพระอุโบสถกันนะคะเขาออกกันไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลากี้จะพาทุกคนไปเดินที่พระตำหนักกำมะเลียนหน่อยนะคะวันนี้หัวเข่าพร้อมนะคะพร้อมเดินนะคะเมื่อวานไม่พร้อมเลยจริงๆนะคะ โอเคค่ะ ชื่นใจละได้ขึ้นมาในมุมสูง <laughs> คือกี้ดูแล้วนะคะว่าเขาไม่ได้มีป้ายบอกห้ามขึ้นเห็นป่ะเนี่ย เขาไม่มีป้ายบอกห้ามขึ้นถ้าเขามีป้ายบอกห้ามขึ้นอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเพราะว่ากี้ไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะขนาดบางที่เนี่ยที่เขาไม่มีป้ายห้ามขึ้นแล้วกี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นที่ที่แบบมันไม่น่าขึ้นหรือว่าขึ้นไปแล้วมันน่าจะเกิดอันตรายต่อเราหรือเปล่า โบราณสถานพังด้วยเราเจ็บตัวด้วยอย่างเงี้ยคือกี้ไม่ขึ้นอยู่แล้วนะคะไม่ต้องซีเรียสเพราะถ้าอันไหนที่เขาไม่ให้ขึ้นอ่ะ คือไม่ต้องหวังแล้วค่ะว่าจะขึ้นไม่มีทางนะคะเพราะขนาดบางที่เนี่ยที่เขาบอกก็ลงไปเลยลงไปเลยก็ป้ายเขาบอกอยู่ว่าไม่ให้ลงก็จะให้ลงไปได้ยังไง <laughs> นึกออกไหมคือเราก็ไม่ลงคืออย่างที่บอกกี้อยากเป็นคนไทยที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนกฎอยู่บนระเบียบอยู่บนเงื่อนไขอยู่บนกติกาทุกอย่างที่มันควรจะเป็นนะคะกี้ไม่ชอบอะไรที่มันซิกแซกนะคะอันนี้พูดเอาไว้ตรงๆเลยเพราะว่า คือก็ไม่ได้คนดีนะแต่ก็อยากเป็นคนที่อยู่บน อย่างน้อยเวลามีคนมาว่าอะไรเราหรืออะไรเงี้ยเราจะได้แบบพูดได้เต็มปากหน่อยว่าเฮ้ยอันนี้เราไม่ได้ทำนะเว้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่ากี้เป็นคนที่รักโบราณสถานนะคะไม่ต้องห่วงว่าจุดไหนที่เขาไม่ให้ขึ้นน่ะไม่ขึ้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยิ่งบางจุดอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าถ้ามันแบบดูตามความเหมาะสมแล้วอ่ะมันขึ้นไปแล้วมันไม่โอเคอ่ะกี้ไม่ขึ้นหรอกนะคะไม่ต้องห่วงนะคะเอาโอเคค่ะช่วงนี้เขาไม่มีป้ายเขาบอกว่าไม่มีป้ายห้ามขึ้นก็ใครมาก็ขึ้นได้นะคะเดี๋ยวจะหาว่าแหมขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ขึ้นได้แล้วจะบอกว่าพอขึ้นมาบนมุมเนี้ยนะคะสวยงามมากเลยเราจะมองเห็นรอบบริเวณของวัดกุฎีดาวทั้งหมดเลยนะคะสวยงามมาล่ะเพราะว่าเราอ่ะไม่มีโดรนกับเขาหรอกนะคะและที่สำคัญน่ะวัดในอยุธยาเนี่ยเขาไม่ให้เอาโดรนมาส่องนอกจากว่ารายการที่เขาแบบดังๆอ่ะอย่างเงี้ยเขาทำเรื่องขอมาอันนั้นก็เรื่องของเขานะคะคือกี้ไม่ได้ทำตามใครแล้วอย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้แข่งกับใครดังนั้นเราทำตามที่เราถนัดนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราอยู่บนมุมสูงเราเห็นแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยคือในส่วนของพระอุโบสถอยู่นะสวยไหม สวยเลยไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าโอเคนะคะแดดร้อนดีพิลึกอะค่ะวันนี้โอเคนะ ทุกคนคะตรงนี้เป็นในส่วนของพระตำหนักกำมะเลียนนะคะเมื่อกี้ที่กี้บอกว่าเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปบนเจดีย์กันมาใช่ไหมแล้วเราเห็นตรงจุดเนี้ยแล้วกี้ก็บอกว่าเดี๋ยวกี้จะพามาเดินนะคะแต่ขออนุญาตไม่ขึ้นไปในส่วนของชั้นบนนะจริงๆข้างบนนะมันขึ้นไปได้นะแต่ว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่านะคะก้าวขาไม่ไหวไม่อยากขึ้นไปมันสูงเสียวด้วยเดี๋ยวหล่นลงมาเพราะว่าเขาเรียกว่าช่วงที่เราวางเท้าเนี่ยมันแคบอะนะคะเรา ขึ้นไปสูงๆแล้วมันรู้สึกวิววิวไงบอกไม่ถูกนะคะลมแรงด้วยเดี๋ยวเกิดปลิวตกลงมาปุ้งอย่างเงี้ยโหไม่ไหวนะคะแข้งราขาหักนะ กำลังจะบอกว่าพระตำหนักกำมะเลียนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเป็นการทำรูปแบบเป็นเขาเรียกวิหารแบบ2ชั้นนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเป็นวิหารแบบ2ชั้นใช่ไหม กี้ก็สันนิษฐานว่าทุกคนเห็นตรงนี้ปะ เนี่ย เห็นไหมคะข้างบนเห็นปะที่มันเป็นข้างบนเห็นปะข้างบนไอช่องประตูช่องหน้าต่างเล็กๆเนี่ยเห็นปะ ถ้ามันเป็น2ชั้นถูกปะแสดงว่าข้างบนเนี้ย มันจะต้องคล้ายกันกับที่วังนารายณ์แน่เลยอะที่พระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทอะที่ตรงบริเวณด้านหลังที่เป็นสีหบัญชรอะ นึกภาพออกไหมคือมันต้องเป็นไม้อะถูกไหมเป็นไม้อยู่ข้างบนเพราะถ้าเป็น2ชั้นนะถูกไหมก็คือว่าข้างตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยหัวบนหัวเราเนี่ยตรงเนี้ยชั้นเนี้ยมันจะต้องเป็นไม้เป็นพื้นไม้หมดแต่ด้วยกาลเวลาที่มันผ่านไปไม้มันก็คงจะหายหมดแหละเพราะว่าถ้ามันยังคงเป็นปูนอ่ะมันก็ต้องยังเหลือร่องรอยแหลมๆให้เราได้เห็นบ้างนึกภาพออกไหมถ้ามันเป็นปูนนะคุณนึกภาพออกป่ะถ้ามันเป็นปูนอยู่ริมๆอย่างเงี้ย มันถึงมันจะหักไปยังไงอ่ะมันก็ต้องแบบ มีแบบเป็นแง่งๆออกมาให้เราเห็นอ่ะแต่นี่คือมันเรียบไปหมดเลยนะแสดงว่ามันอาจจะเป็นไม้เหมือนดังที่วังนารายณ์ คิดว่ากี้สันนิษฐานไม่ผิดหรอกน่าจะใช่แล้วเพราะที่นี่เป็นวิหารสองชั้นเป็นตำหนักที่เป็นสองชั้นใช่ไหมล่ะ แล้วก็เหมือนกับพระมหากษัตริย์ก็นั่งข้างบนไง เพราะตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านเสด็จมาคุมการก่อสร้างที่นี่เอง ก็ประทับอยู่ที่ตำหนักนี่แหละ ก็แสดงว่าท่านก็อยู่ชั้นบนไงถูกไหมแล้วก็อาจจะลงมาชั้นล่างก็ได้แต่ว่ามันจะมีแท่นต่างๆใช่ไหมสำหรับแท่นที่สำหรับนั่งเนี่ยพระมหากษัตริย์ก็พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็นั่งแท่นใหญ่สุดอะประมาณนั้นอะ แล้วก็เนี่ยแท่นเล็กๆก็ลดหลั่นกันไปตามระดับชั้นตามเลเวลกันไปนะคะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่ากี้มองไม่เห็นหนทางว่า <laughs> ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นวิหารแบบนี้ถูกป่ะแล้วถ้าข้างบนหัวเราอ่ะมันไม่ได้มีชั้นอะไรอ่ะแล้วเขาจะสร้างแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะถูกไหมถ้าเป็นสองชั้นก็ไม่น่าพลาดอะค่ะแสดงว่าข้างบนเนี่ยต้องเป็นไม้ชัวร์ แล้วก็พอกาลเวลามันผ่านไปไม้มันก็ พังก่อนอ่ะผุก่อนนะคะก็เหลือเท่าที่เห็นอย่างนี้นะคะแต่โครงสร้างดีมากเลยนะคะที่จะบอกว่าที่วัดกุฎีดาวแห่งนี้โครงสร้างดีเนาะ คือโครงสร้างดีหมายถึงว่ามันไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่ามันยังเหลือโครงให้เราเห็นถึงความ ถึงคือมองเรารู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอาคารแบบนี้นะคะมันไม่ค่อยแบบ คือเหมือนไม่ค่อยพังเยอะอะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเทียบกันกับเจดีย์ยอดหักลงมาใช่ไหมคะอะไรเงี้ยอย่างอุโบสถก็ถือว่าเหลือเยอะนะ วิหาร <laughs> ก็เสาก็ไปก่อนหมดเลยนะคะประมาณนั้นแต่ที่ตำหนักกำมะเลียนแห่งเนี้ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันสร้างทีหลังสุดหรือเปล่านะคะมันก็เลยยังคงเหลือความแบบ คือเหลือแบบให้เห็นแบบคือโครงเขาไม่ค่อยหายอะ เห็นไหมปูนเปินที่ฉาบตรงด้านเนี้ยมันก็ยังเห็นเหลืออยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้เป็นตำหนักนะคะอย่างที่บอกแล้วก็ทุกคนสังเกตไหมเนี่ยประตูหน้าต่างทางเข้าเหมือนที่วังนารายณ์จริงๆ เหมือนจริงๆนะคะเพราะว่าไม่แปลกใจหรอกว่า วัดแห่งนี้นะคะตามประวัติคือสร้างจากสมัยพระนารายณ์ถูกไหมแล้วก็มาปฏิสังขรณ์ ครับปฏิสังขรณ์ตอนพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศอะไรเงี้ยก็บางจุดเขาก็อาจจะยังคงความเป็นศิลปะแบบเดิมการก่อสร้างแบบเดิมๆคืออันไหนที่มันมีอยู่แล้วก็เหมือนแบบทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแต่ตรงเนี้ยมันสร้างใหม่แต่ว่า ยุคของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยมันก็อยู่ไล่ๆกันไม่ห่างกันหรอกสมเด็จพระนารายณ์ก็จะเป็น อยุธยาตอนกลางมาค่อนๆปลายแล้วอะใช่ไหมแล้วก็พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนี่ก็อยุธยาตอนปลายแล้วอะเพราะว่าพอหลังจากพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ไหม ก็ไล่มาเป็นใคร เดี๋ยวนะ พอมาเป็นพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศใช่ไหม ตอนนั้นคือวังหน้าสมเด็จเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรตายสิ้นพระชนใช่ไหมคะตอนนั้นก็เกิดกบฏเจ้าสามกรม ก็เลยเป็นที่มาให้ พระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรขึ้นมาเป็นกษัตริย์เป็นได้ไม่นานก็สมเด็จพระเจ้าเอกทัตก็ยึดอำนาจใช่ไหมคะแล้วพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรก็ไปบวชจนเป็นที่มาของคุณหลวงหาวัดไปบวชอยู่ที่วัด ประดู่ทรงธรรมใช่ไหมคะแล้วก็ พระเจ้าอยู่หัวเอกทัตก็มาครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของอยุธยานะคะประมาณนั้นแหละแสดงว่าตำหนักนี้ก็สร้างตอน ประมาณอยุธยาตอนปลายอ่ะนะคะตอนปลายๆละเพราะนั้นก็รูปแบบก็น่าจะไม่ได้หนีกันมากกับศิลปะการก่อสร้างจาก ในยุคของพระนารายณ์ประมาณนี้ สวยจังเลย ดูเรียบๆแต่ดูมีอะไรนะคะดูเรียบแต่ดูมีอะไรอ่ะ ดูเรียบแต่ดูมีอะไรดู ไม่เบื่อด้วยนะคะดูมัน <laughs> แต่มันจริงเนาะคือดูดิคือการที่หน้าต่างมันเป็นรูปอย่างเงี้ยมันทำให้ดูมันดู มีอะไรขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะ เรียบๆนะไม่ต้องมาทำคือเหมือนกับว่าจะไม่เหมือนของประตูของวัดบางที่ที่แบบว่าจะต้องมีการ เขาเรียกนะทำเป็นปูนปั้นขึ้นมาไม่ต้องเพราะจริงๆแล้วปกติแล้วเนี่ยพวกปูนปั้นอย่างนั้นเขาจะทำเอาไว้ด้านนอกอยู่แล้วล่ะด้านในมันจะไม่เห็นหรอกแต่ว่าที่บริเวณของพระตำหนักแห่งนี้เดี๋ยวกี้ไปดูด้านนอกหน่อยนะคิดว่ามันไม่มีปูนปั้นหรอกนะเห็นไหมไม่มีจริงๆด้วย เห็นปะ ไม่มีปูนปั้น เป็นแค่การแบบ ก่อขึ้นมาเป็นอิฐเป็นรูปร่างหน้าต่างประตูแบบนี้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปที่พระอุโบสถกันนะคะจะได้กลับกันสักทีนะคะ นะ โอเคนะไปที่พระอุโบสถกันค่ะ